บริษัทไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทประกันวินาศภัยของคนไทย ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้นใหญ่ และมีประสบการณ์ด้านการรับประกันภัยรถยนต์ที่ยาวนานเป็นมืออาชีพ การให้บริการที่ลูกค้าพึงพอใจ เป็นนโยบายสำคัญของบริษัท เมื่อลูกค้าให้ความไว้วางใจ ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์แล้ว เชื่อมั่นได้ว่าจะอุ่นใจในคุณภาพการให้บริการหลังการขาย เมื่อรถคันที่เอาประกันภัยเกิดอุบัติเหตุ หรือมีเหตุขัดข้องฉุกเฉิน สามารถแจ้งอุบัติเหตุ หรือขอความช่วยเหลือได้ทันที ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุ จะรอให้บริการรับแจ้ง และให้คำแนะนำช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยน้ำใจไมตรีอันดี บริษัทจะส่งพนักงานเคลมออกไปให้บริการช่วยเหลือลูกค้าในที่เกิดเหตุ ด้วยความรวดเร็วภายในเวลา 20 นาที หากไปถึงช้ากว่าเวลาที่กำหนด จะมอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล มูลค่า 100,000 บาทให้ฟรี บริษัทได้ทำการคัดเลือกอู่ซ่อมรถยนต์ที่ได้มาตรฐาน ใส่ใจในคุณภาพการบริการ และคุณภาพงานซ่อม ไว้บริการแก่ลูกค้าอย่างประทับใจ ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย จะให้บริการรับรถเข้าจัดซ่อมตามมาตรฐานที่กำหนด รับรถเข้าซ่อมได้ทันที จัดซ่อมได้รวดเร็ว ตรงต่อเวลา โดยช่างผู้ชำนาญงาน เครื่องมือทันสมัย ใช้สีแห้งช้า 2K เต็มระบบ เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพงานซ่อม บริษัทจึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจสอบงานซ่อมอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังได้สอบถามความพึงพอใจจากลูกค้า เพื่อการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ติดต่อซื้อประกันภัยรถยนต์ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาที่บริษัท และตัวแทนหรือบริษัทนายหน้าของบริษัท แล้วเลือกใช้บริการซ่อมรถของคุณได้ที่ ศูนย์ซ่อมอุ่นใจไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยใกล้บ้านของคุณ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ.com